ว้าบกคิดว่าสิได้เจอทหารมาคิดว่าทหารมาคงม่ตูวกำลังมาหับ โอ oh, ้ขับขับขับอิตาเมตูอลิซาเบธทรงทางหารหมามาหับเ uh, ข่าบ้างเด้เจ้ am, าไซนหน่อยมาหยามไปสันเด้ <laughs> Đây là bọn เนีย่ยผมมาจากนี่ก็เป็นอันนี้นอน,นอนอนไออกจากรอนอนไอยข้ามคัวมาก็าสิเป็นอหอพลารลามนันเวสต์มินสเตอร์เด็กหอนาฬิกาข้ามคัวไปไปฟากน้ำนันก็สิมีหลายอย่างล้วก็สิมี กีเหื้อรองเหื้อฮันหลักกกสิเม